คามุอิถามว่าข้อดีมันคือตรงไหน ขาขาจับปั๊มขาจับปั๊มก็ตัวนี้ แนะนำก่อนถ้าในกรณีที่ว่าสมมุติมีใครอยากจะเปลี่ยนระบบเบรกนะครับ ก็ผมแนะนำนะครับยางหลังมันจะออกป้านหน่อย ตัวนี้ถามว่ากลมมีข้อดียังไงก็ข้อดีอย่างไฟชุดนี้ ไฟชุดนี้เป็นไฟตัว หกสิบ วัตต์ ตัวนี้มีคนสนใจเยอะเลยมีคนสอบถามมาเยอะเลยว่ามันติดตั้งยังไง
สวัสดีครับวันนี้ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Mister Phum Channel นะครับ ก็วันนี้ผมจะมาถ่ายคลิปเเป็น Honda Forza สามร้อยห้าสิบ นะครับ ให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ วันนี้ก็รู้สึกเป็นเกียรตินะครับสำหรับการมาถ่ายคลิปครั้งนี้ก็นัดกับพี่เขาไว้แล้วนะครับว่าจะมาขอถ่ายรถ ก็รถจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันเลยนะครับ ก่อนจะไปรับชมนะครับ ก็อย่าลืมกด ติดตามกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับไปเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยครับ สวัสดีครับพี่หนึ่งครับ
อ่าสวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อย
ผมหนึ่งนะครับ เป็นแอดมิน Forza ขับซ่านะครับ แล้วก็เป็นแอดมิน Forza ขับ Thailand ด้วยนะครับ วันนี้เรามาพบกันกับอีกครั้งนะครับกับ Channel อะไรนะภูมิ Channel Mister Phum Channel นะครับ วันนี้ก็มาถ่ายรถ Forza สามห้าศูนย์ นะครับ All New Forza สามห้าศูนย์ นะครับ ของผม คันเก่าที่ภูมิเคยมาถ่ายไว้ก็เป็นตัวนั้นเป็น Forza สามร้อย เนาะตัวเก่า
นั่นเคยถ่ายไหมพี่
ใช่
อันนั้นเคยถ่ายไหม
อันนั้นเคยถ่ายไปแล้ว เคยถ่ายมา เอ้ยอันนั้นออยาง อันนั้นมาถ่ายรีวิว รีวิวโช้คเฉยๆ รีวิวเซ็ตโช้คที่ที่นี่เนาะ
แต่รถรถคันนั้นยังไม่ได้ถ่าย
เออถ่ายยังยังเนาะ เรายังไม่ได้ถ่ายกันเนาะคันนู้น อ่ะโอเค ช่างมันคันนั้นผ่านไปแล้ว มาเจอคันใหม่เลยแล้วกัน มา มาวันนี้ก็มาถ่ายกันที่ตัว
ครับ
All New Forza สามห้าศูนย์ นะครับ
ครับพี่
ครับผม
ก็ตัวนี้นะครับพี่หนึ่งชุดสีจะเป็นสีอะไรครับพี่
ชุดสีอันนี้นะครับ ชุดสีอันนี้ทำมาจากร้านปาล์มกะลาดนะครับ เจ้าดังแห่งพระประแดงเลย สีกาวานิกโกนะครับ เรียกว่าสีกาวานิกโก ตัวนี้ก็จะเป็นสีเบอร์สีตรงเลยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ไม่ได้ผสมนะครับ เป็นเบอร์สีตรงของตัว บี เอ็ม เลยพัดพัดสีตัวนี้เอาพัดสีจาก บี เอ็ม ไปเทียบเลยนะครับ ก็ทำเป็นสีทองนะครับ ตัดกับสีเทานะครับ ส่วนล้อล้อก็ทำมาจากที่เดียวกันครับล้อนี่จะเป็นสีล้อล้อมันจะเป็นออกน้ำเงินอมม่วงนะครับ ก็จากที่เดียวกันเหมือนกันนะครับ ปาล์มกะลาด สีสีล้อนี่ก็เขาจะเรียกว่าตัวนี้เรียกว่าน้ำเงิน ที อี เป็นสีใหม่ที่ยังตอนนี้ก็เริ่มฮิตแล้วแหละคนเริ่มทำกันเยอะแล้ว แต่ก่อนมันก็อาจจะเป็นโทนสีทองสีอะไรที่คนฮิตๆกัน ตอนนี้ก็เริ่มมาเป็นสีโทนนี้ที่คนนิยมกันนะครับ แล้วก็ส่วน ระบบระบบไฟ นี่ระบบไฟตัวนี้ ระบบไฟตัวนี้นะครับเป็นไฟ แอล อี ดี นะครับสี่สิบวัตต์นะครับก็ ติดตั้งมาจากร้านขวัญมอเตอร์ซาวน์นะครับไฟชุดนี้สว่างใช้ได้เลยครับในตอนกลางคืนนะครับท่านใดสนใจก็ลองติดต่อ ร้านขวัญมอเตอร์ซาวน์ได้นะครับอันนี้ติดมาจากพี่ขวัญมอเตอร์ซาวน์เลยแล้วก็มีไฟอีกตัวหนึ่งไฟชุดบนไฟชุดนี้ ไฟชุดนี้เป็นไฟตัวหกสิบวัตต์ตัวนี้มีคน สนใจเยอะเลยมีคนสอบถามมาเยอะเลยว่า มันติดตั้งยังไง ใช้ดีไหม แล้วก็ตัวนี้เวลาใช้งานนะครับผมบอกไปก่อนเลยตัวนี้ผมไม่ได้เปิดในไอช่วงเวลาปกติ เวลาใช้งานทั่วไปเนี่ยเราก็จะใช้ไฟตัวล่างนี่ส่องส่องนำทางนะครับเวลากลางคืน ตัวนี้ใช้ส่องกลางคืนอย่างเดียว ส่วนตัวบนตัวบนถามว่า จะใช้งานเวลาไหนถ้าในกรณีใช้งานบนท้องถนนไม่แนะนำนะครับตัวนี้ไม่แนะนำให้เปิดเด็ดขาดเพราะว่า มันจะค่อนข้างแยงตามากอันนี้ผมจะต่อไว้เป็นกับไฟสูงคือต่อเป็นไฟพาร์ทนั่นแหละเราใช้ในกรณีที่ว่า เราเจอทางร่วมที่จะมี ผู้ร่วมทางเขากลับรถเนี่ยเราก็จะจะเปิดขอทางเขา เอาง่ายๆคือตัวนี้ใช้เปิดสำหรับขอทางโดยเฉพาะถ้าเปิดกลางคืนเนี่ยตัวนี้ไม่ได้เลยนะครับขอบอกแยงตามากๆกลางวันนี่อาจจะไม่เท่าไหร่กลางคืนนี่โอ้โหตาลายเลยครับถ้าเปิด ตัวนี้อันนี้แต่แต่คู่นี้ผมก็ติดตั้งเอง
ครับพี่
ติดตั้งเองอันนี้สั่งสั่งมาจากพวก Lazada แล้วก็มาติดตั้งเองแต่ถามว่าใช้งานดีไหมใช้งานดีมากครับเวลาสมมุติถ้าสายท่องเที่ยวนะครับสายออกทริปขี่ตาม เขาตามเขาตามอะไรเจอโค้งเยอะๆเวลากลางคืนเปิดตัวเนี้ย เคลียร์ทางได้หมดเลยครับ มันส่องยันยอดไม้ครับตัวเนี้ย
สปอตไลท์พี่หนึ่งนี่รับติดตั้งไหมครับพี่
สปอตไลท์ก็รับติดตั้งให้ด้วยครับ แต่ว่าบอกตรงๆผมไม่ได้เป็นเขาเรียกว่าไม่ได้เปิดหน้าร้านเป็นทางการนะครับส่วนใหญ่ถามว่าถ้ามีสมาชิกมาขอคำแนะนำในการติดตั้งอะไรเงี้ยเราก็ให้คำแนะนำได้บอกรับติดตั้งแต่หมายความว่าที่นี่ไม่ได้มีขายนะครับก็คือในกรณีที่ว่าอยากจะติดตั้งหรืออยากจะขอความรู้เนี่ยอาจจะซื้อสปอตไลท์มาให้ผมช่วยแนะนำการติดตั้งอะไรอย่างเงี้ยได้ครับผมส่วนใหญ่ที่นี่ อันนี้ที่นี่ของผมที่ผมรับ service อยู่ก็อาจจะเป็นแค่พวกเล็กๆน้อยๆนะครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องล้างชุดข้าง ทำความสะอาดชุดข้างอะไรพวกนี้ครับถ่ายน้ำมันเฟืองท้ายเซตอ่าอย่างที่เคยมิส Mr. Phum นะครับเคยมาถ่ายทำไปทีก็เซตน้ำมันโช้คของตัว Forza นะครับสามร้อย สามห้าสิบที่นี่ก็
มันโชคหน้านะ
อ่าใช่ก็เซตให้ได้
ครับพี่
อย่างตัวนี้ตัวนี้ก็รถตัวเองทำไปแล้วเหมือนกัน
ครับ
แต่ไส้มองมองดูอย่างนี้ไม่รู้อะไรแต่ข้างในนี่ก็คือเซตเซตใหม่โดยการ
ครับพี่
ใช้สปริงของ Öhlins นะครับแล้วก็ใช้น้ำมันของ Öhlins ก็ถามว่าดีไหมดีกว่าเดิมพอสมควรเลยครับดีกว่าเดิมคนละเรื่องเลยครับ
ครับ
แล้วเรามาต่อกันที่ตรงไหนดีเอ่ย
ครับพี่ก็
ระบบเบรกดีไหม
ระบบเบรกเลยครับ
ระบบเบรกนะครับระบบเบรกก็ตัวนี้ใส่ ใส่เป็นจานสามร้อยมิลนะครับสามจานสามร้อยมิลของตัวคามูอินะครับ เป็นจานคามูอิถามว่าจานคามูอิคือยังไงเดี๋ยวผมเอาที่ยังไม่ เดี๋ยวเดี๋ยวเอามาให้ดูนะครับอ่า ตัวนี้นะครับเนี่ยคือตัวเดียวกับที่ผมใส่อยู่อันนี้ถามว่าของใครก็เป็นคนที่รอมาใส่เหมือนกันคามูอิถามว่าข้อดีมันคือตรงไหน มันจะเป็นจานของญี่ปุ่นครับเป็นจานจากญี่ปุ่นของญี่ปุ่นแท้ๆเลยมา ทำ footing บ้านเรา ถามเนื้อเนื้อจานจะดีกว่าเนื้อจานไทยไหมผมว่าก็ดีกว่านะครับ ดีกว่าระบบเบรกนี่ทำให้ดีขึ้นพอสมควรเลย ก็เป็นจานคามูอินะครับส่วน ขาขาจับปั๊มขาจับปั๊มก็ตัวนี้ แนะนำก่อนถ้าในกรณีที่ว่าสมมุติมีใครอยากจะเปลี่ยน ระบบเบรกนะครับก็ผมแนะนำนะครับทำให้จบทีเดียวเลยคือถ้า เปลี่ยนจานไปแล้วเปลี่ยนจานไปแล้วแล้วเราอยากจะ เราก็ต้องมาดูเรื่องเรื่องขาเรื่องอะไรด้วยว่าเรา เราจะใช้จะใช้ปั๊มเดิมไหมจะใช้ปั๊มเดิมหรือจะใช้ปั๊มสี่ pot ก็แนะนำให้จบทีเดียวถ้าถ้าอยากจบทีเดียวผมแนะนำซื้อเป็นขาจับสำหรับปั๊มสี่ pot ปั๊มร้อยมิลไปเลยดีกว่า อย่างตัวเนี้ยปั๊มผมถ้าคนดูเผินๆไม่รู้คิดว่าปั๊มเดิมแต่จริงๆเป็นปั๊ม มันก็ปั๊มปั๊มนิชชิน แบรนด์เดียวโรงงานเดียวกับที่ติดรถมาแต่ตัวนี้จะเป็นสี่ pot บางคนก็ไม่รู้ดูนึกว่าปั๊ม เอ็กซ์ เอ ดี วี หรือเปล่าไม่ใช่ครับ ตัวนี้เป็นปั๊มของตัว ซี บี เอ่อ หนึ่งร้อยห้าสิบ แล้วก็บางคนก็จะมีคำถามอีกว่าอ้าวแล้วปั๊ม ซี บี หนึ่งร้อยห้าสิบ กับตัวปั๊ม เอ็ก เอ ดี วี ต่างกันยังไงไหมเพราะว่าถ้าดูจากรูปทรงภายนอกอ่ะเหมือนกันเป๊ะทุกอย่างเลยครับรูปทรงภายนอกเหมือนกันหมดทุกอย่างแต่ต่างกันที่ตัวลูกสูบครับถ้าตัวลูกสูบของตัว เอ็กซ์ เอ ดี วี เนี่ยมันจะใหญ่กว่าตัวลูกสูบของ ซี บี หนึ่งร้อยห้าสิบ แต่สำหรับผมใช้งบไม่เยอะครับ ขอเป็นแค่ ซี บี หนึ่งร้อยห้าสิบ พอก็ถือว่าเบรกแน่นหนึบเอาอยู่แล้วเหมือนกันในราคาเบาๆนะครับก็ตัว ตัวอย่างปั๊ม ซี บี หนึ่งร้อยห้าสิบ เนี่ย ราคาพร้อมผ้าเบรกก็อยู่ประมาณ สองพัน สองพัน นิดๆก็สำหรับ คนที่มีงบไม่สูงมากราคาสบายกระเป๋า จับต้องได้ในสำหรับปั๊มใหม่ที่ เขาเรียกว่าเพิ่มสมรรถภาพ ในการเบรกโอเคให้ feeling ที่ดีขึ้นดีขึ้นพอสมควรเลย ครับแล้วก็เพิ่มเติมระบบเบรกมาอีกอย่างหนึ่งก็ตัวนี้จะเป็นสายถักนะครับ สายถักของเฮลถามว่าสายถัก กับสายเดิมต่างกันยังไงนะครับสายถักเนี่ย สายเดิมอ่ะเวลามันจะเป็นเป็นยางนะครับพอเวลาเรากำเบรกหนักๆเนี่ยเขาเรียกว่าน้ำมันเบรกอ่ะมันมันจะมีการขยายตัวตัวสายจะมีการขยายตัวพอตัวตัวสายขยายตัวปุ๊บน้ำมันเบรกมันก็ถูกกระจายออก การส่งการส่งกำลังไปยังที่ปั๊มเนี่ยมันก็มันก็จะถูกลดทอนคุณภาพลงก็เลยเปลี่ยนมาเป็นสายถักพอสายถักปุ๊บเนี่ย มันจะไม่มีการขยายตัวพอเวลาเรากำเบรกปุ๊บน้ำมันที่ออกจากปั๊มบนเนี่ยมันจะละ จะถูกยิงตรงเข้าสู่ปั๊มปั๊มล่างโดยตรงเลยโดยที่แรงดันไม่กระจายไปไหนก็คือคือเป็นเหตุผลที่ว่าทำไม รถหลายๆคันที่ทำระบบเบรกมาเนี่ยต้องต้องเปลี่ยนเป็นสายถักก็เพราะเหตุผลนี้แหละครับเพื่อส่งส่งแรงดันจากตัวปั๊มบนลงไปปั๊มล่างได้โดยตรงโดยที่แรงดันไม่ถูกกระจายไป ไม่ถูกลดทอนแล้วอยู่ในสายไป ที่อื่นนะครับ แล้วส่วนยางยางตัวนี้ก็เปลี่ยนมาเรียบร้อยแล้วครับเป็นยางของ Pirelli นะครับ เป็นตัว Rosso Scooter นะครับ Rosso Scooter ถามว่ายางตัวนี้ดีไหมให้ feeling ในการพลิกรถค่อนข้างจะได้ไวมากครับ ยางจะอ่าต้องมาดูข้างหลังดูข้างหลังกันดีกว่า อ่าหลายคนนะครับที่เคยใช้ตัว ตระกูลของ Pirelli นะครับอย่างไดโบหรือ Angel Scooter นะครับ เนื้อยาเอ่อหน้ากว้างเนี่ยตัวนี้จะเป็นตัวหน้าหนึ่งร้อยสี่สิบนะครับแต่ถ้าเทียบกับตระกูลของ Pirelli ตัวอื่นๆนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบยางหลังจะค่อนข้างป้านนะครับอ่าเดี๋ยวภูมิลองถ่ายตรงๆก็ได้เนี่ยตัวเนี้ยยางหลังจะดูดูทรงและ ค่อนข้างกลมอ้าวไอ้นี่อยากเข้ากล้องออกไปก่อน <laughs> ตัวตัวเนี้ยยางหลังดูทรงเนี่ยจะจะค่อนข้างกลมนะแต่ถ้าเทียบกับพวก ไดโบหรือ Angel Scooter เนี่ยยางหลังมันจะออกป้านหน่อยตัวนี้ถามว่ากลมมีข้อดียังไงก็ข้อดีอย่างที่ผมบอกนะครับถ้าสายซิ่งชอบเล่นโค้งพลิกรถไวเนี่ยแนะนำตัวนี้เลยแต่ถามว่าตอนนี้
ครับพี่
ท้องตลาดมีจำหน่ายเยอะหรือยังยังเลยครับผมนี่ได้มาเป็นล็อตแรกของประเทศเลยมีร้อยมีร้อยคู่ในประเทศทาง Pirelli เขาก็ล็อกล็อกไว้ให้ก่อนเลยคู่หนึ่งเพื่อเอามาใส่ใส่ทดสอบวิ่งรีวิวดูนะครับ
อันนี้เป็นขนาดเท่าเดิมไหมพี่หน้าหลัง
เท่าเดิมครับข้างหน้าเป็นไซส์หนึ่งร้อยยี่สิบข้างหลังหนึ่งร้อยสี่สิบนะครับแต่ข้างหลังเนี่ยสังเกตได้ชัดเลยว่ายางมันจะ
ไซส์เดิม
มันจะกลมกว่ามันจะกลมมันจะถ้าเบอร์หนึ่งร้อยสี่สิบเหมือนกันเนี่ยที่บอกอะไดโบสกูตเตอร์ Angel Scooter ยางหนึ่งร้อยสี่สิบเหมือนกันแต่จะออกทรงป้านๆหน่อยพลิกพลิกรถอุ้ยอ้ายหน่อยแต่ถามว่าการยึดเกาะถนนเข้าโค้งมันก็ดูเหมือนปลอดภัยกว่ามันอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับ feeling ของ ของคนใช้งานด้วยว่าชอบแบบไหนแต่อย่างผมอะ ตอนแรกจริงๆผมก็ชอบทรงของไดโบสกูตเตอร์นะครับซึ่งเวลาพลิกรถเนี่ยมันจะรู้สึกแบบ เหมือนเกาะจริงๆมันก็เกาะทั้งคู่แหละครับแต่ตัวนี้อย่างที่บอกยางกลมครับเพราะยางกลมการเข้าโค้งพลิกรถไวไวมาก
มั่นใจกว่า
มั่นใจกว่าเข้าโค้งถามว่าถ้าถ้าสายซิ่งเข้าโค้งมันกว่าเยอะครับเข้าโค้งมันกว่ายางป้านๆเยอะยางป้านๆยางที่มันออกป้านมันจะเข้าโค้งได้ไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่ นะครับ ส่วนอย่างอื่นระบบอื่นก็ มีอะไรอีกนอกนั้นก็ ความสวยงามนะครับ มีท่ออ่าใช่มีท่อท่ออันนี้ก็ จาก สำนักหอยทากซิ่งนะครับก็เป็นท่อผ่าหมกนะครับท่อผ่าหมก นี่ก็ขยาย ขยาย ปลายใหญ่กว่าเดิมถามว่า นี่เห็นไหมชัดเลยใหญ่กว่าเดิมเยอะเวลาอากาศแรงดันออกออกได้ดีกว่าเดิมกว่าเดิมเยอะ
ครับ
ท่อผ่าหมกถามว่ามีข้อดียังไงไหมมีข้อดีครับข้อดีคือถ้าในกรณีเราเดินทางไกลๆเนี่ยเวลาเราเปิดคันเร่งรอบสูงๆเนี่ยถ้าเป็นท่อเดิมอ่ะมันจะแรงดันในเครื่องจะค่อนข้างอั้นไอเสียที่จะออกจะออกได้ช้าพอช้าปุ๊บเนี่ยมันก็จะทำให้เครื่องเครื่องยนต์มันร้อนใต้ยูบ็อกเนี่ยถ้าเราลากไกลๆเนี่ยเปิดใต้เบาะใต้ยูบ็อกมาเนี่ยโอ้โหสัมภาระนี่ ร้อนเลยครับแต่พอเรา เปลี่ยนมาเป็นท่อผ่าหมกเนี่ยก็ ถามว่าการ รอบรอบในการเดินไอเวลาเดินทางนะครับรอบกลางปลาย ไวขึ้นไหลดีขึ้นแล้วก็อีกข้อดีอย่างที่บอกครับใต้ยูบ็อกไม่ค่อยร้อนนะครับ ส่วนระบบความสวยงามนอกนั้นก็จะเป็น
น็อตนะพี่
เรื่องน็อต ใช่ใช่จะเป็นคันนี้ก็ ไล่น็อตไทเทมาทั้งคันแล้ว พวกไฟพวกนี้ก็เป็นน็อตไทเทหมดตาม เนี่ยตรงนี้ไทเทหมดเลยครับตามปั๊มตามอะไรก็เป็นไทเทหมดตรงนี้ก็จริงๆเป็นไทเทเหมือนกันนะครับแต่ผมเลือกใช้เป็นสีทองเพราะว่าต้องการให้มันตัดกับ footing ของตัวจานแล้วก็สีล้อเพราะถ้าใส่เป็นสี ออกม่วงเหมือนกันมันก็เดี๋ยวจะกลืนกันไป แล้วก็มีพวกก้านเบรก ก้านเบรกของแต่ง accessory พวกนี้ก็จะเป็นของไบเกอร์
ครับ
ไบเกอร์ถามว่าดีขึ้นกว่าเดิมเยอะไหมถ้าต่อให้ปั๊มเดิม อะไรเดิมหมดเปลี่ยนก้านเบรกอย่างเดียวก็ถามว่าก็ทำให้เบรกหนึบขึ้นพอสมควรแล้ว
ครับพี่
นะครับราคาเอาเรื่องอยู่ครับคู่หนึ่งก็มี อยู่เกือบ สี่พัน <laughs> ถ้าเทียบกับพวกยี่ห้อทั่วๆไป จี ที อาร์ หรืออะไรพวกเนี้ยพวกนั้นก็ยังอยู่พันกว่าบาทไอ ไอคู่นี้ก็เกือบ สี่พัน บาท แล้วก็
คาร์บอนนะพี่
ความสวยงามอื่นๆนะครับก็เหลืออีกเรื่องหนึ่งก็คือตัวคาร์บอน นี่ดูเลยคาร์บอนนี่เพิ่งใส่มาเงาเงาช่ำๆเลยครับจากที่ไหน เฟียสคาร์บอนนะครับเฟียสคาร์บอนอันนี้ก็ได้รับความอนุเคราะห์จากเฟียสคาร์บอนเหมือนกัน ก็ อันนี้ยังไล่ไม่เต็มคันนะครับตังหมดก่อน ก็คาร์บอนนี่เพิ่งใส่มาครับก็ จากเฟียสคาร์บอนครับเงางามฉ่ำทั้งคัน ก็จะมีครอบกองครอบแข้งครอบท่อ แล้วก็ชุด ฝาถังน้ำมันนะครับ อันนี้ก็คือจากเฟียสคาร์บอนทั้งคันเลย
ขอถามชิวนิดนึงครับพี่พอดีพอดีหลานสนใจชิว
ครับผม ชิวหน้านะครับ
ครับพี่
ชิวหน้าชิวหน้าอ่าเดี๋ยวเราเอาขึ้นให้ดูกันสูงๆนี่นะครับอันนี้ก็ถามว่าชิวหน้า
ครับ
อันนี้จะออกทรงสปอร์ตหน่อยมันจะเตี้ยกว่าชิวเดิม
ครับพี่
จะเป็นของสปีดี้นะครับตัวนี้รู้สึกจะเป็นเขาเรียกว่า วี สอง หรือยังไงเนี่ยผมก็จำชื่อรุ่นไม่ได้แล้ว มันก็จะออกทรงซิ่งๆหน่อยคือมันจะ มันจะเตี้ยกว่าเดิมแต่ก็ไม่เยอะมากนะครับแต่ถามว่าในกรณีที่คนอยากใส่ชิวที่เป็นทรงชิวเดิมมีไหมของสปีดี้ก็มีนะครับที่เป็นทรงชิวเดิมมันก็จะสูงขึ้นมาประมาณนี้แล้วก็จะเป็นสี smoke ซึ่งคันเก่าผมผมก็ใช้เป็นทรงเป็นทรงชิวเดิมนะครับแต่ใช้เป็นสี smoke ในกรณีที่บางคนแบบว่า รถไม่อยากให้ออกให้ให้การแต่งออกมามันดูซิ่งเกินไปก็ใช้ชิวเดิมก็ได้แต่ แนะนำนะครับถ้าในกรณีคนที่เปลี่ยนชิวเนี่ยเดี๋ยวนี้ชิวมันก็มีหลายยี่ห้อหลายแบรนด์เนาะเราก็แนะนำดูที่ความหนาละกันเพราะว่าบางชิวบางยี่ห้อเนี่ย อันนี้สังเกตก่อนเลยนี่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  นี่อันนี้เขาจะบอกเลยนะครับความหนาเนี่ยสี่มิล
ไม่ความนะ ครับ
สี่มิลลิเมตร
ครับ
เพราะว่ามีหลายหลายคนเหมือนกันที่ซื้อชิวบอกโอ้ยดูหน้าตาเหมือนกันอะไรเหมือนกัน ทำไมยี่ห้อนี้ถูกกว่า เลือกเลยครับมันดูสามมิลมันก็มีครับสามมิลข้อเสียคือยังไงใช้งานอายุการใช้งานจะค่อนข้างสั้นครับสั้นกว่าก็ไม่ได้ค่อนข้างสั้นซะทีเดียวแค่บอกว่ามันสั้นกว่าในกรณีที่เราวิ่งต้องปะทะลมโต้ลมนานๆเนี่ยสู้กับลมนานๆเนี่ยสามมิลผมเห็นหลายคันแล้วที่ว่า พอ เจอแรงปะทะเวลาเราวิ่งออกทริปไกลๆยาวๆเนี่ยชิวชิวล้าวล้าวมาจากตรงไหนล้าวเริ่มล้าวมาจากไอ้ตรงที่ยึดนั่นแหละครับที่จุดยึดน็อตสี่ตัวมันก็จะล้าวลามมาเรื่อยๆเลยหรือบางคนเจอเหมือนกันไม่ล้าวมาจากตรงนั้นแต่วิ่งสู้ลมไปนานๆชิวหักครับมีมีเหมือนกันเพราะว่าชิวมันค่อนข้างบางก็เลยแนะนำว่าถ้าในกรณีนะครับที่ใครจะเปลี่ยนชิวนะครับก็ขอให้ดูความหนานิดนึงอย่างน้อยสี่มิลดีกว่าแต่ส่วนใหญ่ก็จะผลิตกันมาที่สี่มิลแต่ถ้า เจอชิวสามมิลราคาถูกกว่าไหมถูกกว่าแน่นอนครับความหนามันใช้วัตถุดิบในการผลิตมันน้อยกว่าแต่ ความคงทนมันก็จะต่ำตามลงไป
ครับพี่
แล้วก็มีจุดไหนอีกไหม
เบาะนี่เบาะเดิมนะพี่
ตัวนี้เบาะเดิมอยู่ครับเคย ทำเบาะแต่งมาเหมือนกันครับแต่ว่ารู้สึกยังไม่ถูกใจเท่าไหร่ วิ่งไกลๆแล้วมันค่อนข้างเมื่อยก็เลย พอมาเป็นคันนี้ก็เลย ยอมใช้เบาะเดิมไปก่อน เบาะเดิมจริงๆก็สวยครับ นุ่มนุ่มอยู่แล้วแต่ถ้าบางคนที่ยังอยากได้ดูซิ่งดูสปอร์ตหน่อยก็ได้ครับไปเปลี่ยน มีหลายร้านเลยครับช่วงนี้ร้านทำเบาะเยอะแยะมากแต่ผมยังขอใช้เบาะเดิมไปก่อนเพราะว่าเวลาวิ่งขอนุ่มนวลไว้ก่อนครับ
สบายตูดด้วยก่อนนะพี่
<laughs> สบายตูดไว้ก่อน อ่าก็ก่อนจากกันนะครับก็ขอฝากกลุ่มไว้หน่อยนะครับก็ในนามผมเป็นแอดมินนะครับกลุ่ม Forza ขับซ่า Thailand นะครับนี่ตัวนี้ สติกเกอร์อันนี้ส่วนอันนี้ก็เป็นสติกเกอร์กลุ่ม Forza Forza สามห้าศูนย์ Thailand เหมือนกันนะครับก็ขอฝากกลุ่มนะครับก็ท่านใดที่สนใจที่ขับขี่ Forza อยู่สนใจเกี่ยวกับรถ Forza ก็สามารถเข้ามาดูข้อมูลสอบถามความรู้ การตกแต่งปัญหาการใช้งานจากรถนะครับเข้ามาดูกันได้นี่เข้าเข้าเข้ายังไงนะครับสามารถดูได้เลยนี่เฟซทางช่องทาง Facebook นะครับ Forza ขับซ่า Thailand นะครับหรือว่าจะเป็นอีกช่องทางหนึ่งก็เป็น New Forza สามห้าศูนย์ ขับ Thailand นะครับที่ผมช่วยๆกันดูแลอยู่ก็ มีปัญหาเกี่ยวกับรถการปัญหาเอ่อเขาเรียกว่าข้อมูลการตกแต่งสามารถเข้ามาดูในในเพจของเราได้นะครับแล้วก็ส่วนท่านใดที่อยากได้สติกเกอร์นะครับ Forza ขับซ่า Thailand นะครับ Forza สามห้าศูนย์ Thailand Forza ขับ Thailand เนี่ยก็แวะเวียนมาได้นะครับที่กาลาดบรรลัยยนต์ร้อยหนึ่งนะครับลาดพร้าวอยู่ลาดพร้าวร้อยหนึ่งแวะมาได้นะครับท่านใดอยากสติกเกอร์ทักมาส่วนตัวก็ได้นะครับช่องทาง Facebook ทักผมมาก็ได้ผม Facebook ชื่อชัยวัฒน์จันทรวารี
ครับ
ชื่อจริงเลยชื่อจริงนามสกุลจริงเลยลอง search หาดูได้ก็ได้เดี๋ยวจะให้ภูมิเขา
ขึ้นขึ้น
ขึ้น ในให้ในคลิปแล้วกันเนาะเผื่อท่านใดอยากจะทักมาสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับรถปัญหาการใช้งานอะไรเนี่ยก็ยินดีตอบเพราะว่าผมก็ช่วยดูแล service รถนะครับให้กับพวกบรรดาสมาชิกอยู่ถามที่นี่เก็บค่าแรงไหมก็ตอนแรกๆไม่เก็บครับพอไม่เก็บแล้วหลังๆเริ่มมีดามงดราม่าอะไรบ้างเราก็เลยเราก็เก็บบ้าง <laughs> เก็บบ้างแต่ก็ ถือว่าราคาช่วยเหลือกันนะครับ
ครับ
พวกเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องอะไรพวกนี้ก็ราคามิตรภาพท่านใดสนใจเซ็ตโช้คเซ็ตอะไรเปลี่ยนทำระบบ มันให้ดีขึ้นก็แวะเวียนกันหรือสอบถามกันเข้ามาก่อนก็ได้นะครับทาง ช่องทาง Facebook ก่อนเลยก็ได้มันจะง่ายๆหน่อยเนาะ
แล้วก็มีเพจด้วยนะพี่
ก็ขอ อะไรนะครับ
มีเพจด้วยใช่ไหม
อ่ามีเพจด้วยครับมีเพจด้วยเดี๋ยวก็ให้ ทางภูมิเขาขึ้นให้
ครับพี่
ในคลิปเนาะ
ครับ
ว่าเผื่อท่านใดอยากจะไม่กล้าทักมาส่วนตัวลองถามมาในเพจอะไรก่อนก็ได้เดี๋ยวจะมีคนคอยตอบคำถามเกี่ยวกับรถหรือข้อมูลต่างๆอะไร ได้ครับผม
ครับพี่
ก็สุดท้าย ไม่มีอะไรแล้วก็เนี่ยแหละครับฝากไว้แค่นี้กับเพจนะครับของ Forza ขับซ่า Thailand นะครับมีอะไรเข้าไปเยี่ยมชมกันได้เราก็จะมี กิจกรรม
ดีๆนะพี่
ดีๆให้กับสมาชิกอยู่เรื่อยๆอย่างเร็วๆนี้เราก็จะมี กิจกรรมใหญ่ของทางกลุ่มนะครับก็จะเป็นการจัดงานครบรอบสามปีนะครับของกลุ่ม Forza ขับซ่าตอนนี้ก็ถามว่า คนสนใจก็ไม่สามารถเข้าร่วมได้แล้วเหมือนกันเพราะว่าอะไรเพราะว่าสมาชิกล้นหลามมากแล้วครับตอนแรกเรากะเป็นทริปเล็กๆไปกันเล่นๆ
เต็มแล้ว
ยี่สิบสามสิบ คน
ตอนนี้กี่คันแล้วพี่
ไปไปมาๆตอนนี้ปาเข้าไปเจ็ดสิบคันแล้วครับร่วมร้อยกว่าชีวิตแล้ว
ครับพี่
แล้วซึ่งแต่ละ งานนี้ก็ใช้งบประมาณค่อนข้างสูงเหมือนกัน
ครับ
เพราะว่าเราออกค่าใช้จ่ายส่วนหนึ่งให้กับสมาชิกที่ไปร่วมงานด้วยนะครับก็ ไม่ขอบอกแล้วกันเท่าไหร่แต่ก็ทริปนี้คุ้มมากครับขอบอกเลยให้สมาชิกจ่ายตังกันแค่คนละหกร้อยเก้าสิบบาท
ครับ
ผมให้อาหารสี่มื้อห้องแอร์นอนเย็นฉ่ำๆอีกหนึ่งคืนพร้อมสวนน้ำนะครับหาที่ไหนไม่ได้อีกแล้วแบบนี้โคตรคุ้มครับโคตรคุ้มมากสำหรับกลุ่มเล็กๆกลุ่มหนึ่งที่ support สมาชิกนะครับอยากให้สมาชิกไปร่วมสนุกกันให้ได้ไปเฮฮาด้วยกันนะครับแล้วก็ในงานก็จะมีของรางวัลมากมายแจกนะครับสำหรับงานครบรอบสามปีในครั้งนี้เพราะว่าเราก็อั้นมาจากปีที่แล้วเหมือนกันซึ่งอย่างที่ทราบๆกันนะครับก็จะมีสถานการณ์โควิดนะครับทำให้การจัดงานครบรอบสองปีของเราเนี่ยต้องถูกยกเลิกไปต้องงดไปนะครับเราก็เลยรวบยอดมา เป็นปีนี้แทนก็พาไปเที่ยวด้วยพาไปกินพาไปเที่ยวแล้วก็ มีของรางวัลไปแจกนะครับก็ส่วนสปอนเซอร์ก็มีเยอะแยะเลยครับที่มาร่วมสนับสนุนในงานนี้นะครับ ก็มีหลายเจ้าเลย พีแรลลี่ ดับเบิลยู ดี สี่สิบ นะครับร้านด็อกเตอร์ไบค์นะครับช่างกิ้ง จี แอล พี หอยทากซิ่งก็ร่วมสนับสนุนนะครับมี Data Tech มีโอ้เยอะครับหลายแบรนด์เลย
ครับ
เดี๋ยวรอติดตามติดตามดูหน้าเพจดีกว่าครับความสนุก ความสนานทั้งหลายที่จะเกิดขึ้นในงานนี้นะครับเดี๋ยว
แล้วมีไลฟ์สดด้วยใช่ไหมพี่
อ่าเดี๋ยวเราจะมีไลฟ์สดตอนขั้นจอไอตอนช่วงพิธีการนะครับช่วงการแจกของรางวัลช่วงความสนุกต่างๆเดี๋ยวเราจะมีการไลฟ์สดในในงานด้วยก็รอติดตามกันได้ครับ สามสิบ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมที่จะถึงนี้ครับ
ครับพี่
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับพี่หนึ่ง
ครับอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ